มันบ่ฟังความกู มันเฮ็ดผิดเฮ็ดพานกูเต้นขวมหัวขวมหางกูมันบ่บอกบ่เล่ากู
สิเฮ็ดจั่งใดเนาะแม่เอ้ยจั่งสิส่วงสิเซาเฮ็ดจั่งใดก็บอกให้ลูกให้หลานเด้อจั่งสิได้ไปเฮ็ด
มันบ่เฮ็ดตามฮีตจีตตามคอง มันข้ามหัวข้ามหางกู
โอ้ยสิให้เฮ็ดจั่งใดเนาะปู่ย่าเอ้ยจั่งสิส่วงสิเซาบาดเนี่ย
มันต้องเฮ็ดตามฮีตตามเปิง
เออ
มาอ่อนมายอมกู มาขอขมาลาโทษกู กูจังเสียให้มันสวงมันเศร้าเอาเหล้าให้ไก่โตมาเลี้ยงกู
โอ้
กูจังเสียให้มันสวงมันเศร้า
ส่วงให้เซาซะเนาะบาดนี้เนาะ
เออ เสียมันสวงมันเศร้า
เอาจั่งซั้นก็สิไปแต่งไปหาให้เด้อให้ส่วงให้เซาซะเด้อบาดนี้เด้อ สาธุ ฮู้แล้วล่ะบาดเนี่ย
เอาพ่ออั่นคนเฮ็ดผิดฮีตผิดเปิงเฮ็ดเป็นจั่งใดบัดนี้
ผิดฮีตผิดเปิงก็คือเป็นอยู่จั่งซี้ล่ะ คือเราเห็นอยู่เดี๋ยวนี้
อืม
คือบักหลามันป่วยอยู่นี่น่ะคือว่าลบหลู่แล้ว
อืม
บ่รู้จักฮีตบ่รู้จักคองบ่รู้จักเปิง
อืม อืม
เป็นปานนั้นติพ่อ
เป็นปานนั้นแหล้วฮีตคองทำนองคองธรรมนี่มันบ่แม่นของธรรมดาเดะ
อืม
ยกตัวอย่างแบบง่ายๆคือจั่งบ้านหลังเราอยู่หลังเนี่ยมีพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน่ะลูกเขยเนี่ยจั่งตัวเป็นลูกเขย
อืม
บ่บ่นับถือพ่อเฒ่าแม่เฒ่าน่ะคือว่าลบหลู่แล้วบ่รู้จักฮีตบ่รู้จักคองบ่รู้จักเปิง
อืม อืม
ทำนองคองธรรมแล้ว
นี่คือใส่ไก่นี่บ่พอ
เอาก็บ่ล่ะมันเป็นฮีตคือแจกผักอีหุ่มล่ะคือเว้าขึ้น
โอ้ยเนาะ อ้าวสาธุเด้อเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไร่เจ้านาปู่ผีตาเหียกก็ดีบูขาทั้งหลายมื้อนี้ได้มาอ่าแก้แล้วเด้อแนวใดเคยขวมเคยกายเคยลบเคยลู่มื้อนี้ก็มาเฮ็ดตามบอกแล้วเด้อบัดนี้ผู้ป่วยก็ให้ส่วงให้เซา
อืม
อ่าผู้อยู่นี่ก็ให้อยู่ดีมีแรงสุขหน้าสุตาสุผู้สุคนเด้อสาธุอ้าวยังอีก
ขาจัง
เฮ้ยเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวจั่งซี้ล่ะอืมอ้าวมาแล้ว
อืม
หยัง
เฮ้ย
เฮ้ยหมอนี่แหมบ่เบิดดอกหูอยู่ห่วยโอ้ยมันก็สมเขียวอยู่แหม
อย่าเบิด
<laughs> สาธุสาธุเออ
นี่บ่พ่อเขาว่าอั่นคันเราเฮ็ดตามฮีตตามเปิงแล้วฝนก็สิตกต้องตามฤดูกาลเนาะพ่อเนาะ
เออนี่ล่ะถ้าเขาอ่อนน้อมแล้วเฮ็ดตามฮีตตามเปิงเพิ่นแล้วเห็นบ่มื้อเนี่ยพออ่อนน้อมปั๊บฝนก็ตกมาปั๊บเลยเห็นบ่ผู้ป่วยก็เซา
เออ
เออจังซี่ล่ะคนก็อยู่ดีมีแฮงแต่ว่าก็อย่าลืมเด้อล่ะมื้ออื่นทิศเอ้ย
อิหยังล่ะ
เอาบุญเขาประดับดินเด้ฝนเลงล่ะ
เออแม่นแม่นแม่นล่ะแม่นล่ะเตรียมเด้อซุมเจ้าเด้อ
หิวบ่เออมื้ออื่นเช้าเดี๋ยวกูสิเอาไปส่งกินอยู่อยู่ทาง
นางเลยก่อกองก่อย มาแล้วดอกชาติโล
ไปหาแต่เอาตวง สบัวให้ สาธุเด้อมื้อนี้บุญเขาประดับดินเด้อญาติโกโหติกาเอามารับเอาเด้ออันนี้ก็ห่อเขานี่ก็อุทิศให้ไผนะ
ก็มี อุทิศห่อเขานี่ให้พ่อรวย อ่าห
หีี
หีบนอก
หีบ
หีบหีบ
หีบนอก
หีบนอกเออ
เออเออ
กับแม่เฉินกะ
หีบนอกคือกัน
หีบหีบนอกคือกันเออ
หีบนอก
เออเออเออ
เออ
อันนี้ตัวใหญ่ๆนี่ของใคร อ่าห่อเขานี่อุทิศแด่ ผัวเก่าค่ะ
ห่วยผู้ใดเขียน
นี่
โอ้มีผัวเก่าผัวใหม่เท่านี้
นั่นผัวเก่ามัน
เออ
เอาอุทิศไปโลด
เออ
ตายไปแล้วก็มารับซะเอา
บ่ทันตาย
เอาผัวเก่าเนาะ
เออผัวเก่า
สาธุมารับบัดนี้
สาธุ
อู
นั่นผัวเก่ามัน
้
พวก กูกูเนี่ย
โอ้เอาเว้ากันเอาเองเด้อ
เออครับพ่อ